โอ้โอพลังงานไพ่ขึ้นมา คุณรู้ตัวไหมคะว่าในตอนนี้ มีคนเขามองว่าคุณใจร้าย อืม คุณนิ่งคุณใจร้าย คุณไม่มีน้ำใจ คุณแล้งน้ำใจ คุณกลายเป็นคนที่หยิ่งแล้วไม่แคร์คนน่ะ อันนี้คือพลังงานในตอนนี้ของคุณ ที่ใครบางคนมองมาที่คุณและรู้สึกต่อคุณในตอนนี้ ตอนนี้คุณก็เลยกลายเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง กลายเป็นคนที่มาอ่อนโยนดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่ได้แคร์แล้วว่า เอ้ย จะไปบอกคนอื่นว่าฉันใจร้ายไม่ดูลงดูแล ก็แล้วแต่เธอ แต่ในความเป็นจริงคือสิ่งที่ฉันทำฉันปกป้องตัวฉันเอง และทำในสิ่งที่มันทำให้ชีวิตฉันมันดีขึ้น เนี่ย คุณไม่ได้สนใจนะว่าจะเอาคุณไปพูดในลักษณะไหน อืม นะคะ เพราะมันผ่านการตัดสินใจในการที่ยอมรับความเป็นจริงมาแล้วอะคุณคิดมาดีแล้ว อืม ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จบแบบไม่หันกลับไปซ่อมมันอีกแล้ว จบแบบไม่หันกลับไปมองมันอีกแล้ว คุณเปลี่ยนจากคนที่เคยยอมคนที่อ่อนโยน คนที่ใจอ่อนเป็นตัดขาดมากเลยณตอนนี้ มันเลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าคุณใจร้าย อืม แต่ถามว่าคุณใจร้ายไหมไม่ค่ะ คุณทำเพื่อตัวเอง ยอมมามากแล้วไง อืม อยากจะมาง้อก็แล้วแต่ คุณไม่สนใจ คุณสุขุม คือคุณไม่ได้เปิดโอกาสให้คนคนนี้กลับมาทำร้ายคุณอีกแล้วอะแต่คุณมีขอบเขตที่ชัดเจน ซึ่งขอบเขตที่คุณตั้งอะคุณไม่ได้แคร์นะว่าคนคนนี้จะมีความสุขหรือว่าจะรู้สึกยังไง อยู่ได้ก็อยู่ไป อยู่ไม่ได้ก็รีบออกไปจากบ้านหลังนี้ออกไปจากชีวิตฉัน ออกไปจากวงจรชีวิตฉัน เพราะฉันไม่ต้องการเธอแล้ว อะไรประมาณนี้คือคุณชัดเจนน่ะ เจ็ดไม้เท้านี่คือเป็นอะไรที่แบบยืนยันเลยว่า ฉันปกป้องตัวฉันเอง ปกป้องความรู้สึกของฉันเอง ถ้ามีลูกก็คือคุณปกป้องคุณและลูกแหละ อืมนะคะ มันก็เลยกลายเป็นพลังงานที่คนคนนี้มักจะไปพูดหรือบอกกับคนอื่นว่า คุณใจร้ายมาก เพราะคุณไม่ยอมให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง อืม แต่เชื่อเถอะค่ะว่า เนี่ยมันคือพลังงานเด็ดเดี่ยว ที่คุณเลือกที่จะปกป้องตัวเอง อืม ไม่เชื่อลองมาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ อืม นะคะไพ่อยากจะบอกอะไร เก้าไม้เท้า คุณผ่านสิ่งที่คุณใช้ความพยายามอดทนมาเยอะแล้วค่ะ อืม คุณลองนึกดูว่าช่วงที่คุณให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยเขาอะคุณอยู่ท่ามกลางความระแวง คุณต้องควบคุมความรู้สึกนั้น มันยากเย็นแค่ไหน มันต้องใช้พลังงานแค่ไหน แต่คนคนนั้นไม่ได้เห็นคุณค่า กลับยังมองเห็นคุณเป็นผลประโยชน์ ยังมองเห็นคุณเป็นตัวเลือก ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเลย อืม นะคะ คุณเหนื่อยมามากพอแล้วอะอืม คุณมาไกลแล้วแหละ เนี่ยแหละ อย่าใจอ่อนกับไอ้คำที่แบบ เขาเรียกว่าดอกไม้ช่องงามๆหรืออะไรต่างๆ ที่เขาเอาเอามาขอโทษ เอามาขอโอกาส ที่จะยอมให้คุณกลับไปเป็นคนคนเดิม อย่าค่ะ เพราะใดๆแล้วเชื่อว่าคุณเด็ดเดี่ยวแล้ว